ไม่รู้ว่าสีสองสี
โอ้เวฟรุ่นนี้ แน่นอนแน่นอน
รุ่นเก่ารุ่นเก่า
ก็ยังสวยอยู่ มันมีติดค้างก่อนๆเนี่ยพอดีเลย
ฮะ
ติดค้างก่อนๆเนี่ย
ไม่มีหรอก อะไรกันคานก่อน
ที่จ่ายไม่ครบนะ
จ่ายจ่ายครบเลย มีเงินเท่ว่ะ มีเงินเกียร์เลย
อ่า อันนี้ตั้งจนสุด
สเตอร์ สเตอร์หน้าได้อยู่
เออล้มแต่หน้าพอได้อยู่อ่ะ ชิวเลยมันร้อนมาก
ไปไกลหรือเปล่า
โอเคทำแบบลื่นๆให้เลย ตามงบ ทะลวงทะลวงทะลุ ขึ้นท่อใหม่ใบต่อใบคันต่อคัน ทะลุทะลวง
สงสัยถ้าโรงงานที่เธอเสรงโมมันจะงั้นน่ะนี่ จึงแปลอันจึงอัดเด้อแน่
สงสัยโรงงานนะว่าเสียงเจ้าไปแอมก็เลย ว่าทำไมนะเนี่ย
อ่านะครับ เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะครับ เผื่อบางคนงงฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจครับ เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะครับ สงสัยว่านะครับโรงงานจะทำเสียงมา ไม่อร่อยไม่ถูกใจนะครับ ก็เลยต้อง เดี๋ยวจะทำเสียงใหม่นะครับ อืม เจอแล้วเจอแล้ว โอเค เนี่ย อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย